มีไหม มีแอปเปิ้ลไหม <laughs> บอกให้ขึ้นแอปเปิ้ลให้หน่อย <laughs> โอ้ยหนอ <laughs> ทำอะไรนะ ฮะ มีไหมแอปเปิ้ลนะ แอปเปิ้ล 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 <laughs> มาขัดเล็บ มาขัดเล็บ มาลับคม มาลับคมเล็บ <laughs> ไปกินไหมเนาะ แอปเปิ้ลฝีมือออสตินน่ะ บ่คือแล้ว บ่คือแล้ว สรุปแล้วขึ้นไปเล่นใช่ไหม ลงไงล่ะทีเนี้ย ตีลังกาลงบ่ โอ้ย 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 นอ โอ้ย นอ มันจะหักนะน่ะ มันจะหักนะน่ะ กิ่งนี้น้อยน่ะ มันจะหักเด้น่ะ โอ้ย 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 ตัวไม่ใช่เบาๆ ตัวไม่ใช่เบาๆ เด้อน่ะ โอ้ย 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 ทำไง เอาไง เอาไงดี เอาไง <laughs> ขึ้นไปทำไม ออสติน ออสติน <laughs> โอ้ยหนอ <laughs> ขึ้นไปเอาแอปเปิ้ล แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลกำลังสีสวย